วันนี้เราอยู่กันในเอเลี่ยนหมีแดงกันใน part ที่ 4 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน map ป่าแล้วฮะ ซึ่งเราต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอนกับที่นี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเปิดไปได้1อันแล้วนะมันเหลืออีก2ที่นะครับที่เราต้องไปเปิดนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ขึ้นไปก่อน ตรงนี้เรามาแล้วใช่ไหม คุ้นๆ ปิมาแล้วตรงนี้ จำได้ว่าตรงนี้มาแล้ว เอาละฮะ เปิดครับ ใครร้องใครร้องเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย what แม่งมีไฟด้วย แม่งมันโอ้โห มันระบบมันแน่นหนาแน่ครับทีนี้ เนี่ยเรียบร้อยแน่นหนาแน่น เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยดู โหดมากเออ ไม่ มีไฟมีไฟมีไฟ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเผลอนะมึงเอ้ย อย่าเผลอนะ บอกว่าโอ้ อย่าเผลอ อย่าเผลออย่าเผลอลากลงน้ำเลย อย่าเผลอนะ แม่เอ้ยทำเจ็บทำเจ็บมาก รู้ไหมว่าพวกคุณน่ะ ทำผมเจ็บแค่ไหน ผมแค่ต้องการยึดที่นี่เป็นของผมเท่านั้น ถ้าคุณทำร้ายผมผมก็จะทำร้ายคุณกลับ เอาละนี่ลงก่อน เปิดตรงไหน โอ้โหแล้วแม่งระบบป้องกัน โอ้โหระบบป้องกันอย่างตึงเลยทีนี้ ไปยังไงทีนี้ มี save ป่ะ เฮ้ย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 ไอตัวนี้อีกแล้วไอนี่อีกแล้ว ดูโอ้โหดูมันยิง ปัด เฮ้ย save ก่อนตอนนี้ผม save ไว้แล้วรับรองว่าเราไม่เป็นไรแน่นอนนะฮะ ไอตัวนั้นผมจัดการมันยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เอา เปิดเฉย จะตายแล้ว เอ้าหมดแล้วเหรอ เอ้า จู่ๆก็หมด เมื่อกี้มันมีกี่ลำนะ <laughs> เอ้า ตอนนี้ไปได้ น่าจะไปข้างบนปะเมื่อกี้ที่เปิด อุ้ย อุ้ยโอ้อีกแล้วเหรอ โอ้โห แม่ง โอ้ว้าวอีกแล้วไอ้สองตัวนี้ ต้องค่อยๆต้องค่อยๆต้องรอมันหันหลังฮะ ต้องรอมันเลิกใช้อ่ะ เลิกกลางโล่สิ กิน เรียบร้อยเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ลากลงน้ำเลย โอ้โหดูโอ้โหเป็นมังกรไฟเลย รอ เลย ต้องรอมันเลิกกลางโลกก่อนเนี่ย อุ้ยแม่งไว อุ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้โห รอเลย มาอีกทีนึง เมื่อกี้โดนไหมฮะ <laughs> สุกเลยเมื่อกี้ เอ้าเรียบร้อยได้คู่เหรอ กิน เรียบร้อยอันนี้ทีเดียวตายเลย เสร็จโอเคไปละ เฮ้ยเจอจุดเซฟ ยกหน่อย หนวดมาหนวดโอเคลง ฮึบ แล้วเราก็ถึงแล้วครับ ได้จุดเซฟอีกที่หนึ่ง เอาล่ะเหลือแค่นิดเดียว อีกอันเดียวเท่านั้น โอ้โหไอ้ตรงนี้เป็นเลเซอร์อีกแล้วเนี่ย ต้องอ้อมขึ้นบน ไปลุย เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่ง เฮ้ยขึ้นก่อนโอเค ได้อยู่ได้อยู่นี่ได้อยู่ มาได้แล้วมาได้แล้ว แน่ระวังตัว กินเลยเรียบร้อยหนึ่งตัว เอาละอีกหนึ่งอีกหนึ่ง อันนี้ไปไหนอะ อันนี้ขึ้น ยิงอยู่ครับยิงอยู่ รอ กลางแล้วกิน เรียบร้อยนี่ไงบอกแล้วว่าอย่าปล่อยอาวุธ ปล่อยอาวุธแล้วก็เรียบร้อย โอเคเปิดตรงนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ ถ้างั้น ตรงนี้ลงได้ตรงนี้ก็ไปได้ โอเคมางี้ก่อนแล้วกันเอาทางเดียวกันนะเนี่ย ทำมาระบบไฟ ถ้างั้นแบ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้ที่นี่ แล้วก็ขึ้นไปครับ จะมี ตรงนี้ เอาละ ปึ๊บ สวย ลงได้ไหม อันนี้ไปไหนอะ ห้องเข้าไม่ได้ ปึ๊บ วนขึ้นมาอ้าว โอเคไปแล้วกัน <laughs> ต้องไปละ เดี๋ยวค่อยไปหากินเอาข้างหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ เฮ้ย ของมะเนี่ย อะไรอ่ะ เอาละครับมาดูว่า skill อะไร มันทำให้เราล่องหนได้ครับ skill เนี้ยแต่ว่าเราต้องใช้พลังงานนะครับในการที่จะใช้ skill นี้นะครับ โดยการที่เรากดค้างไว้นะครับมันก็จะล่องหน Photokinesis นี่คือท่าล่องหนของเรานะครับ เอาละ อ๋อล่องหนนี่ไง นี่ล่องหนแบบนี้ เดี๋ยวผมลองย้อนกลับไปก่อนแล้วกันน่าจะเป็นทางแรกๆไหม นี่ไง ตรงนี้เปิดแล้วครับเนี่ยไปแกะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวนะอ๋อร่างนี้มันล่องหนไม่ได้ มันต้องแบ่งไปอีกร่างหนึ่ง อ๋อ โอเค ชาร์จก่อน โอเคเปิดไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว โอเคป่ะ ร่างนี้เราก็ล่องหนได้อ๋อต้องกลับมาเป็นร่างเล็ก ถ้าร่างใหญ่มันล่องหนไม่ได้ ฮึบ เจอจุดเซฟ สวย ครบป่ะอันนี้คือครบแล้วมั้ง เรียบร้อยเสร็จแล้ว มาดูข้างล่างสิมีอะไร เราก็ได้ร่างแบบว่าร่าง ใหญ่เรากลับมาแล้ว โอ้โหดูข้างล่าง แม่งเต็มเลยใครมั่งก็ไม่รู้ ชาร์จพลังหน่อยนึงขออีกหน่อยขออีกหน่อย ชาร์จทีเหมือนแบบไฟดูดเลย เรียบร้อยเพื่อนคุณตายแล้วครับโอ้ อุ้ยอ้าว ลงมาเลยลงมาไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยลงมาไหน ตาย กิน ให้อิ่ม ชาร์จพลังเรียบร้อยรอ แป๊บหนึ่งมาเอ้า เข้ามาแล้วก็ปิดประตู เฮ้ยเดี๋ยวลง แม่งเกือบตาย ค่อยๆแล้วกัน ค่อยๆแล้วกัน เรียบร้อย ต้องค่อยๆทีละตัวโอ้โหข้างล่างแม่ง2ตัว รอกันเลย ใจเย็นๆ กิน ไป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  เรียบร้อย อีกตัวเดียวเท่านั้น ไม่น่ายากแล้วมั้ง เรียบร้อยเสร็จ โอเคเอาร่างคืน แล้วก็ไปเอาร่างคืนเนี่ย ทึบ กิน เอาละพร้อมแล้ว ลุยต่อ ได้พลังกลับคือ เอา จะเพิ่งลงได้ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาย้อนไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ย เข้าไหนได้ เข้าก่อนแล้วกัน เรียบร้อยตาย กิน อันนี้ ยกลง โอเคเปิด อ๋อประตูตรงนั้น ต้องแบ่งร่างไหมเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่ามันเคลียร์ไหมข้างนอกน่ะ อ๋อนี่ไงเปิดประตูตรงนี้ แล้วกลับยังไงล่ะทีเนี้ย อ๋อกลับนี้ออกมาตรงนี้โอเค สวยแต่เราต้องอ๋อมันต้อง แบ่งร่างก่อนเข้าใจแล้ว งั้นเราก็จะเข้าตรงนั้นไม่ได้ ข้างล่างมีน้ำไหม โอ้โหวนมาไกลมาก แล้วก็แบ่งร่าง ปึ๊บ สวย แล้วก็มุดตรงนี้ออกมา เราก็ค่อยๆเดิน ไปละเนียนๆครับมาแบบเนียนๆ ขอกินอันนี้เป็นของแถมหน่อยแล้วกัน อันนี้ อันไหนคัดเอาอะไรอ่ะ อ๋อมันคือปิด เลเซอร์เลเซอร์ไม่มาแล้วทางนั้นเราก็กลับไปเอาอีกร่างหนึ่ง กลับไปเอาเนี้ย กิน โอ้เต็มเปี่ยมจากนั้นก็กลับมา เอาละ ได้เวลา ไปแล้วสินะ แล้วเราก็โผล่มาอีกที่หนึ่งแล้วฮะตอนนี้โอ้โห อย่าขอต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ จะได้ พออัดมา40กว่านาทีละชั่วโมงละโคตรไว เดี๋ยวไปหาจุด save ไปสักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ปิดไปไม่ได้โอเคแสดงว่าเราต้องมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีให้แบ่งร่างด้วย มันย้อนกลับมาข้างบน เฮ้ยมันทางเก่านี่นะที่เราแบบ เคยผ่านมาแล้วนี่ อ๋อตรงนี้ ผมจำได้ที่เราผ่านไม่ได้ไง เนี่ยเราได้อ๋อต้องไปเอา skill ก่อนเมื่อ part ที่แล้วเราผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ว่าแล้วมันต้องมีอะไรบางอย่าง ปึ๊บนี่ไงเราเข้าตรงนี้ไม่ได้ตอนแรกอะ แต่ตอนนี้เราเข้าได้แล้ว ยึดเลย ฮะ อุ๊ย จะแมปใหม่ปะตรงนี้ ขอสำรวจนิดนึง ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอเค ถ้างั้นเราก็ ขอตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ part นี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครที่เกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับมาในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คุณบายครับ